บรรยากาศการซ้อมแข่ง PUBG พี่พี่ทำอะไรอยู่ครับ
ปั้น เฟด
พี่ชายกำลังทำอะไรครับเนี่ย
ปั้นเฟด
ปั้นเฟด แล้วมึงใส่กางเกงในมึงปั้นเฟดกางเกงในไอ้เหี้ย
ใช้ไหมข้างล่างข้างล่างมีคนวิ่งข้างล่างมีคนวิ่ง
ตรงไหนอะ
ตรงต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้ไหนอะไอ้เหี้ยต้นไม้เต็มเลย
ต้นไม้ข้างหน้า
ข้างหน้าก็มี
ข้างหน้าไกลหน่อย ไกลหน่อยไปด้านซ้ายนิดนึงอ่ะมันกำลังวิ่งเฉียงอ่ะแล้วมันหายไปไหนแล้ว
<laughs> กูเห็นแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยสัส กูเกลียดอะไรแบบนี้มากเลยอะมันกำลังวิ่งเฉียงแล้วก็แบบปุ้งเข้าหัวตายคู่เงี้ย
หายไปไหนแล้วเมื่อกี้มันวิ่งแบบวิ่งเออเลยอ่ะ
มึงไม่รีบยิงล่ะ
มันยิงไม่ถึงเลยดิมันมองไม่เห็นน่ะใส่ดอทมองแทบไม่เห็น
ไอ้เหี้ยมันยิงเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
เฮ้ย ดูไม่ได้ไหน
ได้ยินแต่เสียงอะอยู่หลังหินแน่เลย
จอสองร้อยเฮิร์ตซ์ไหมเหรอ
เหี้ยต้นไม้มันบังกูอยู่อะ
ไปข้างเนี่ย เห็นบ้านเล่นแล้วบ้านกาก
ก็อย่ามาอยู่ตรงที่กูอยู่ดิไอ้เหี้ยแล้วใส่หมวกกันน็อกหาพ่อไงไอ้เหี้ยอย่างกับเด็กช่างเลย
ข้างหน้าข้างหน้าดูนะ มันกำลังขึ้นเนินไปแล้วมันขึ้นเนินไปแล้ว
ไหนวะทำไมเห็นล่ะ
กูมีตามันลงมาแล้วลงมาแล้ว
หรือขึ้นหรือลงเนี่ย
นี่โดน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 
เหี้ยใส่ชุดกุ้งด้วย
ตายนะ
<laughs> แล้วทำไมถึงยิงไม่โดนวะสโคปมึงกากขนาดนั้นเลยอะ
ลองดูปะล่ะลองดูปะล่ะ โดนไปนัดเดียวเองอ่ะ
เอามึงเอาสโคปกูไปอะให้ก็ได้อะ แลกกัน
มา
เอาไปแล้วก็เอาสโคปปืนมึงมาให้กู
หินไหนหินไหน ค่อยลงก่อน ค่อยลงก่อนพรางตัวล่องหน พรางโอ้เชด
ตายตายตาย
สอบสอบ
ไปเก็บไอ้เหี้ยชุดกุ้งมาใส่ดิ
กุ้งเหรอ
มันใส่ชุดหมีหรือชุดกุ้งไม่รู้เลยเหมือนกุ้งเลยอะ
มาแล้ว
เฮ้ยมีคนใส่ปืนเก็บเสียงอะ
ก้อยดำ
ข้างหน้ามีคนยิง เฮ้ย energy drink โอ้นี่แหละที่กูตามหา เอาชัวร์ครับเอาชัวร์
หันหลังไปดิ
<laughs> ไอ้เหี้ยกุ้ง ข้างหน้ามีนะเว้ยระวังนะมันน่าจะยิงอยู่แถวๆเนินข้างหน้าเราเลยอะ
เกมสนุกมาก
ตรงกูแถวๆแถวๆที่กู mark อะ
โอเค
<coughs> นั่นอะใช่เลยข้างหน้านี้เลย นั่นไงกูเจอแล้วน่ะ ตรงนี้
เลย
ตรงนี้ตรงระเบิดควัน
โหด
มันยิงกับใครอยู่ประเด็นอะ
ต้องมันยิงกับเราเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันยิงคนอื่น
อันหนึ่ง เกือบน็อก เกือบน็อกเกือบน็อกมันวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมาแล้วมันวิ่งขึ้นมาแล้ว
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ไอ้ กระจอกโดนกุ้งยิงดิ
น็อกแล้วเหรอ กุ้งยิง
<laughs> โดนกุ้งยิง
กุ้งยิง ไอ้เหี้ยตายเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยซ้ำซ้ำ เฮ้ยน่าจะอ่านตั้งแต่ตานี้แบบตอนที่เราเปิด
ไอ้เหี้ย
เกมมาแล้ว
เป็นกุ้งยิงดีน้อง กลายเป็น
เราได้ชุดกลับไปหน้าล็อบบี้เลย
กลายเป็นกุ้งยิงเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราจะได้ชุดกลับไปหน้าล็อบบี้ โอ้
ไอ้เหี้ย
game กาก
ถ้าได้เขาก็เล่นกันทั้งโลกไรเหี้ย PUBG อะ
อย่างฮา เป็นกุ้งยิงไง
โคตรเหี้ยอะไรมึงพูดออกมาเมื่อกี้กูขี้กับแตก
กระเป๋าลาย ครับ กระเป๋าลายปลาครับ
อยู่ดีๆพูดกุ้งยิงมากูขี้กับแตกเลยเหี้ย
พัฒนาการไงพัฒนาการการพูดไปเรื่อยของคนไทย
มึงรู้ป่าวว่าเมื่อกี้กูกดอัดไว้นะ <laughs> กุ้งยิงของมึงอะ
โอ้ เฮ้ยมีคอมแล้ว โอ บี เอส สุดโหดได้แล้วดิ
เออ
ตรงรถกระบะข้างหน้าเห็นปะ
ไม่เห็นกูอยู่หลังมึงไกล
ยัง
ๆเฮ้ยอะ ทำไม
บ้านแล้วมันวิ่งเข้าบ้านมาแล้ว โอ้ ฟอส
บ้านบ้านไหนอะ
บ้านไกลสุดอะที่มันมีรถกระบะเห็นปะ ข้างหลังนั่นเอ้ยตัวอะไรอะ มันขี่รถแห่มา
<laughs> อ๋อเออมันเป็นบอทมันเป็นบอทมันเป็นบอทมันเป็นรถแห่กันแหละ
ดูดิ บอดรถแห่
ไหนว่ามันอยู่ไหนแล้วอะ
บอดอีสานอะ เมื่อกี้ยิงตูดมันอยู่แถวข้างหน้า
นี่ทำไมแล้วยิงแล้วยิงแม่นยังไงยิงไม่พักเลยนะมึงเนี่ย
เป็นกุ้งไงกุ้งมันยิงอะ
แล้วไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้ดิ ไม่เห็นเจอคนเลย ตอนนี้ไม่ใส่หมวกไม่ใส่อะไรทั้งนั้นอ่ะแก้ผ้าเป็นกุ้งอ่ะกุ้งใส่บิกินี่ โอ้เชด โอ้เชด
ไม่
โอ้เชด เปิดประตูมามันยืนอยู่หน้าประตูเลย
ยิงเพื่อนกูไอ้เหี้ย ควาย ควาย
ชุบชีวิตชุบชีวิต
กูไปชุบมึง
ชุบไงอ่ะ
กูไปชุบมึงไม่ยากหรอก ไม่เพื่อนกู ขอขอ
สานต่อความเป็นกุ้งดี
ได้ดิ
ใส่บิกินี่ดี
เจ๊กูใส่หัวกุ้ง สตางค์ซ่าสกิบิดี้นี่ไงกูได้ละ
ดูชุดดิ
ไอ้เหี้ยแต่มันไม่มีที่ชุบแล้วดีว่า
เอา ซื้อไม่ได้เหรอ Free Fire ยังทำได้เลย
บ้าดิ PUBG ไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลยอ่ะ ก็กูบอกให้อยู่กับกูไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้
กูคิดไง
เมื่อกี้ตะลึงจัดไม่ได้ถือปืนด้วยซ้ำอ่ะถือกระทะเดินเข้าบ้านมามันอยู่ข้างหน้าประตู
ก็บอกแล้วให้ถือปืนไว้
ไม่อยากถืออะถือแล้วมันโดนมันเดินช้า
กูจะอยู่แคมป์อยู่ในนี้แหละ กูจะเอาที่ที่หนึ่งฝากมึงเพื่อนกูว่าได้ที่หนึ่งแน่เลย ไอ้เหี้ยกูว่าสามคนนั้นแม่งตี้เดียวกัน
นะ จริงดิโหปืนสุดโหด
ไอ้เหี้ยมันอยู่ซ้ายเลยนี่ว่ะ บนเข่าซ้ายมือ หูกูดีไหม
โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห
ตาย
โอ้แล้วหนึ่งนัด บอลรถแห่มาอีกแล้วมันวิ่งไม่หยุดเลย สวย เนี่ย pro player ครับ PUBG แชมป์ประเทศโลกนะ
อุ้ย
โลกาพินาศอ่ะเจอคนอย่างนี้เข้าไปอ่ะ
โอ้ยกูยิงโดนได้ไงวะ
โอ้
โอ บี เอส แถมโปรเหี้ย มันต้องเป็นเพราะ
คีบิโด
มันต้องเป็นเพราะจอร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แน่ๆเลย แล้วกูใส่หัวกุ้งอยู่มึงเห็นปะ
ไม่เห็นอ่ะเห็นแต่หมวกอ่ะถอดหมวกดิ
กูกดซ่อนหมวกอ่ะมึงก็กดซ่อนหมวกดิ
ไม่เห็นเห็นแต่หมวก บอกให้ถอดหมวก
สอดเลยเหรอ
เออ
เอาดีสัตว์ <laughs> กุ้งตามสั่ง
ผัก กุ้ง
นอนไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
<laughs> นอน
ดินเนอร์วินเนอร์ชิคเก้นดินเนอร์ไก่
ไอ้เหี้ยนอนเป็นกุ้ง กุ้งนอน <laughs> กุ้งนอน มึงเห็นปะ
โอ้ย
กุ้งเผา นี่กุ้งเผา กุ้งเผา กุ้งเผา
โอ้ไม่น่าตายเลย
กุ้งเผา
แล้วทำไมมันรอ
กด อี เอส ซี กด อี เอส ซี เลย
แล้วมันยืนทำไมตั้งนาน
มันโคตรโง่เลยตัวที่มันยิงมึงได้อะ
ไม่
มันเหมือนกับเป็นบอทด้วยซ้ำอ่ะ
เดี๋ยวแต่งตัว
แต่งตัวยัง
กำลังแต่งตัวอยู่
โอ้โหไม่มีกุญแจเฮ้ยมีแต่ตู้
รอจังอะ
ไอ้เหี้ย PUBG แม่งมีแต่คนชอบแต่งตัวเท่ๆเว้ยแต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่แต่งตัวแบบว่าเป็นกุ้งเป็นอะไรเงี้ยที่มันปัญญาอ่อนอ่ะ เล่นแรกๆมันได้บัตรสุ่มเยอะอยู่นะ ได้แมสด้วยแมสคนจีน